นะถอดเสื้อก่อนลงไปกินข้าวแล้วค่อยๆลงนะค่อยๆลงนะช้าๆนะแม่เปิดนะแล้วค่อยๆลงนะ นะออกมาค่อยๆนั่งรอแม่ก่อนนั่งลงนั่งลงรอแม่ก่อนนะอย่าแน่ เอา เอามือออกจากนี่ไม่ได้เลยพาเพลิน อืมแล้วยังไงโอ้ยอย่าไปกระโดดใส่ปูนะเอะเอาไปเลยมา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 แล้วมาก่อนก็เป็นยังไง ก็ออกไปไม่ได้เออ ฉี่ก่อนฉี่ก่อนลูกฉี่ก่อนเออ นั่นแหละแหละเออแล้วมาเอาชาม ไม่มีค่ะ มา อ่า ไปเลย <laughs> ให้ใครทำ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  <laughs> เก่งมากนั่งรอนะนั่งรอนะเก่งมากนั่งรอสินั่งรอก่อนนั่งรอ อ๋อรออย่างเงี้ยเหรอป้าสอนให้รออย่างเงี้ยเหรออ่าอ่ารอเช้าก็ต้องรอตรงนี้อ๋อโอเคเก่งมากเก่งมาก อ่าเก่งนะมารอรอนะแม่รอตรงนี้นะ อ่ะมาแล้วเหรอ อ่ะ อ่ะอ่ะไปไป
ตามตามตามมูก่อนมูก่อนมูมู
ป้าบัง
มูมูว่า หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ นะ
อ่ะกินเลยเหรอขยับพัดลมให้ลูกหน่อย อ่ารอ
ถ้าสิบมันจะไม่ค่อยรู้ต้องสิบ
อ๋อต้องซิป <laughs> โอเค นะ มา เจอน้อยน้อยในเครื่องบินมาจากอุบล ตัวเล็กความสุขสนพลังเหลือล้น ที่พาเพลิน นอนนะนอนนะ เอเอ เอเอ นอนนะลูกนะนอนนะ เอ ต้องตื่นเหรอ ได้ยินเสียงเหมือนกลตื่นแล้ว หลังจากดีดเสร็จเมื่อกี้นี้ นี่ค่ะ นี่ ท่านผู้ชม นอนอ้าซ่า แบะแสะ เลย ฮะ หมดสภาพ ฮะ เหนื่อยใช่ไหม ดีดเยอะมาก พังห้องแม่ ใช่ป่ะ เหมือนจะเตรียมกลแล้วด้วยนะเนี่ย อ่ะ งั้นก็นอนไป นอนไปเลย ให้โยนให้นะ น่า หูย เอ๊ะ โอ้โห อันนี้ฟื้นจากนอนอาซ่ามาเมื่อกี้นี้ มา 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 เอามาสิ เอามาสิ เอามา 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 หนึ่ง สอง สาม เออ เอาไหน เอาเป็ดหรืออะไร เอาเป็ดหรืออะไรแยก เลือกมา โอ้โห มันเยอะ โอ้โห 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 เลือกไม่ถูก มันเยอะ อันเยอะ อ่ะ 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 อึบ อึบ อย่าสะบัดแรงลูก อุ้ย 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 อ่ะ เอาไง จะให้โยนเปล่า ให้โยนไหม อ่ะ เอาไง ให้โยนเปล่า ให้โยนก็วางปล่อย ปล่อย อ้าว เอาไงคะ เหมือนแม่ไม่ทำ ไม่เล่นให้นะ อ่ะแน่ จะกัด เอ๊ะ แน่ แน่ เดี๋ยวตบ เดี๋ยวตบมา หนึ่ง สอง สาม เอะอะ ก็จะแบบ กัดมือ เออ เล่นไปเลยนะ เล่นไปเลย เล่นไปเลย ดูตา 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 ดูตาตัว ตัวเนี้ยปากก็หายไปแล้ว เนี่ย เขาเรียกอะไร Angry Bird เหรอคะ แม่ผมไม่รู้ว่าเรียกชื่ออะไรเนาะ เนี่ย ปากก็ขาดไปแล้ว เอามา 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 เดี๋ยวโยนให้ อ่ะ อืม ไม่ค่อยอยากถ่ายตอนกลางคืนเลย ป๊ายัง ป๊าเปลี่ยนหลอดไฟอันนี้หายไปหลอดนึง ใช่ป่ะ อีกหลอดนึงเสียอีก เออ หนึ่ง สอง สาม เออ โอ้ย เหนื่อยแล้วใช่ไหม เหนื่อยแล้วใช่ป่ะ งั้นเล่นไปนะ เอาก่อน โอ้โห มาทางนี้ มารออยู่ตรงนี้ ไม่ต้องไปยืนขนาดนั้น เดี๋ยวเขาออกมา พาเพลิน พาเพลิน มานี่ มาหาแม่ ไม่สนเว้ย เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวให้ป๊าไปใส่เสื้อก่อน ให้ป๊าไปใส่เสื้อก่อน ป๊ารอก่อน รอป๊าก่อนนะ เอาเดินสองกิโลก่อน เดินสองกิโลก่อน อ่ะ เดินหมุนหมุนสองกิโลก่อน หมุนนานแล้ว หมุนอยู่นานแล้ว คุณเลือกตุ๊กตาด้วยนะ จะเอาอีดำหรืออีเหลืองดี อ่ะนะ สุดท้ายเอาอีดำ <laughs> แล้ว
โอ้ยมันลงแล้วอ่ะ
อ่ะหลายตัว
มันก็ติดคออีก
หลายตัวมากเอาให้นิดเดียวก็พอเมื่อกี้ป้าเขาให้ไปแล้วตอนที่เขาขึ้นมา จ่อยจะอ้อนเอาอีก เบาๆพอเดี๋ยวติดคอเอาชิ้นเล็ก
ช้าช้าช้า
ค่อยๆกินพาเพลิน
ช้า ช้าช้าดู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 
อืม
หมด
ป้าพอแล้วพอแล้วลูกป้าวันนี้เยอะวันนี้เยอะนะ
หมดแล้ว
ป้า ไปจะทำไม่ทำน่ารักน่ารักอ่ะ
น่ารักไหมน่ารักไหม
ทำไหม
ฮะ
ไม่ทำก็ไม่ต้องไปน่านเลยแล้วหรือไป
มาน่ารักก่อนน่ารักดิ
เร็ว
น่ารักน่ารักหอมแก้มก่อนลูก
เร็วหอมแก้มป้าก่อนเร็วคนเก่ง
น่ารักก่อนลูกเก่งๆน่ารักก่อน
ทำน่ารักก่อนเออทำเพลินเก่งมากเออรู้เรื่องนะอ่ะอ่ะป่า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 